เกิดมา ว่าจะมาหาแก้ว พบแล้วไม่กำ จะเกิดมาทำอะไร อ้ายที่อยาก มันก็หลอก อ้ายที่หยอก มันก็ลวง ทำให้จิตเป็นห่วงเป็นใย เลิกอยากลาหยอก รีบออกจากกาม เดินตามขันธ์สามเรื่อยไป เสร็จกิจสิบหก ไม่ตกกันดาร เรียกว่านิพพานก็ได้ โอวาทธรรม พระมงคลเทพมุนี สด จันทสโร หลวงปู่สด วัดปากน้ำภาษีเจริญ ก็ขอสวัสดีกัลยาณมิตรผู้ฟังทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งสำหรับรายการเสียงธรรมค้ำใจ โดยบอธรรมบุตร ในชื่อตอนที่ว่า พระพุทธเจ้าสรรเสริญการเลือกทำบุญ มาถึงตรงนี้เนี่ยนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่า แล้วการทำบุญเนี่ย ทำไมต้องเลือกทำด้วย เราไม่ควรจะทำทุกที่ทุกขณะ หรือกับทุกคนเมื่อมีโอกาสหรอกหรือ เดี๋ยวเรามาฟังคำตอบร่วมกันนะครับ ในเทศนาธรรมของหลวงป๋าคลิปนี้ครับ บุญจะปรากฏอย่างสะอาดบริสุทธิ์ และให้ผลอย่างรุ่งเรืองสมบูรณ์ที่สุด ขึ้นอยู่ที่เหตุปัจจัย ซึ่งอยู่ที่ หนึ่ง ผู้ให้คือทายก สอง ผู้รับปฏิคาหก จะเป็นบุคคลหรือคณะบุคคลก็ได้ สาม ทรัพย์สินหรือสิ่งของที่เราให้ ถ้าหากว่าบริสุทธิ์ในสามฝ่ายนี้แล้ว ก็ได้ชื่อว่า ทานกุศลนั้นมีความบริสุทธิ์ในสามฝ่าย ฝ่ายผู้ให้ ฝ่ายผู้รับ และก็สิ่งที่ให้ ความบริสุทธิ์ของทานกุศลประเภทนี้เอง ที่ให้ผลเป็นความเจริญรุ่งเรือง และสันติสุข สะท้อนย้อนกลับมาสู่ผู้ให้เป็นทัพทวี นับภพนับชาติไม่ถ้วน ติดตามให้ผล จนกว่าจะได้บรรลุถึงมรรคผลนิพพาน เป็นที่สุดแห่งทุกข์นั้น ในการให้นั้น ผู้ใดต้องการบำเพ็ญบุญบารมีให้เจริญ ต้องทำเอง และเป็นผู้ให้เอง อยู่เฉยๆ จะให้มีบุญมีบารมีขึ้นมา อย่างนั้นย่อมไม่ได้ อุปมาดั่งอาหาร ใครกินใครอิ่ม ไม่กินก็ไม่อิ่ม ผู้มีบารมี ก็เพราะเขาได้สร้างบารมีมา ถ้าไม่สร้าง ยังจดจดจ้องจ้องอยู่ บุญบารมีก็ไม่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้น บุญบารมี จึงเป็นสิ่งที่ต้องสร้างขึ้นในฝ่ายตัวเรา และด้วยตัวเราเป็นสำคัญ ฝ่ายบารมีนั้นทั้งทำเองและชักนำให้ผู้อื่นเข้ามาด้วย จึงจะส่งผลให้เต็มที่และสมบูรณ์ ว่าเราได้ประกอบบำเพ็ญทั้งอามิสทานและธรรมทาน ว่าเราได้เป็นผู้ปฏิบัติธรรมในทาน ศีล ภาวนา เพื่อให้เจตนาความคิดความอ่านทั้งหลายบริสุทธิ์ และรอบรู้สิ่งที่เป็นสาระและไม่เป็นสาระ เมื่อเราจะให้จึงต้องบริสุทธิ์ที่เจตนา และบริสุทธิ์ที่กายวาจาใจ ใจนั้นต้องบริสุทธิ์ที่ปัญญาอีกด้วย นี่เป็นอาการของบัณฑิต พระพุทธองค์ได้แสดงไว้ว่า การทำบุญนั้น จริงๆแล้วท่านสรรเสริญการเลือกทำบุญ รู้จักการทำบุญที่บริสุทธิ์ และให้บุญนั้นส่งผลให้อย่างสมบูรณ์ที่สุด เสมือนหนึ่งการปลูกต้นไม้ย่อมมุ่งหมายที่จะได้ผลดก รสดียิ่งยิ่งขึ้นไป เพราะฉะนั้น ฝ่ายผู้ที่จะให้ต้องทำตนให้บริสุทธิ์ด้วยกาย ด้วยวาจา ด้วยใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งด้วยปัญญา ว่าควรทำบุญเพื่อบำรุงโครงการหรือกิจกรรมใด ของคณะบุคคลใด หรือสำนักใด จึงจะเกิดประโยชน์ในทางช่วยขจัดขัดเกลากิเลสของตนและผู้อื่น เพื่อสร้างพระในใจคนและในใจตน เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่มวลมนุษย์อย่างกว้างขวางที่สุด นี่ก็จะเป็นผลดีที่สมบูรณ์ที่สุด การให้หรือทำบุญกับบุคคลที่ไม่ควรให้ และไม่ให้หรือไม่ทำบุญกับคน หรือคณะบุคคลที่ควรให้ เวลามีอันตรายแล้ว ก็จะไม่มีสหายที่จริงใจมาช่วยเกื้อหนุนเรา นี่เป็นพุทธวจนะในลักษณะนี้ อเทเยสุอัตถัง ทานังเทเยสุโย ปเวชติ อาปาสุบยะสนังปัตโต สหายังอธิคัจฉติ ซึ่งแปลว่า ผู้ใดไม่ให้ทานในคนที่ไม่ควรให้ ยอมให้ในคนที่ควรให้ ผู้นั้นประสบความเสื่อมเพราะอันตราย ย่อมได้สหาย อเทเยสุทธัง ทานังเทเยสุนัปปเวชติ อาปาสุบยสนังปัตโต สหายังนาทิคัจฉติ ผู้ใดให้ทานในบุคคลที่ไม่ควรให้ ไม่ให้ในคนที่ควรให้ ผู้นั้นถึงความเสื่อมเพราะอันตราย ย่อมไม่ได้สหาย กล่าวเนื้อความว่า ผู้ทำบุญ หรือให้ทานกับบุคคลที่ไม่ควรให้ แต่ไม่ทำกับบุคคลที่เราควรให้ ผู้นั้นเวลามีอันตรายจะไร้สหายที่พึ่งอันประเสริฐ คือจะไม่มีกัลยาณมิตร แม้เป็นที่พึ่งได้จริง จะพบแต่มิตรปฏิรูป เอาเป็นที่พึ่งแท้จริงไม่ได้ นี้เป็นความหมายอย่างหนึ่ง แต่ถ้าผู้ที่รู้จักทำบุญกับคนที่ควรทำ หรือคณะบุคคลที่ควรทำ ไม่จำเป็นต้องทำในบุคคล หรือคณะที่ไม่ควรทำ เวลามีอันตรายแล้ว ผู้ที่ทำถูก ย่อมได้สหายอันประเสริฐ กล่าวคือ จะได้กัลยาณมิตรแท้ เป็นสหายที่พึ่งได้จริง แต่ถ้าทำผิด คือให้ทานกับบุคคลที่ไม่ควรให้ และไม่ให้กับบุคคล หรือคณะที่ควรให้ เวลามีอันตราย ไม่ได้ที่พึ่งอันประเสริฐ นี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าที่มีอยู่ สำหรับคลิปเสียงธรรมค้ำใจ โดยบอธรรมบุตร ในชื่อตอนที่ว่า พระพุทธเจ้าสรรเสริญการเลือกทำบุญ ก็ได้จบลงแล้วนะครับ ท้ายที่สุดนี้ กระผม บอธรรมบุตร ขอน้อมถวายบุญจากการเผยแผ่คลิปธรรมะในครั้งนี้ ให้แก่พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร พระราชพรหมเถร วีระคณุตตโม และพระเทพญาณมงคล เสริมชัย ชยมังคโล ผู้ซึ่งเป็นมหาปูชนียาจารย์ และผู้ถ่ายทอดความรู้ในทางธรรมให้แก่กระผม ตลอดจนบิดามารดา ทั้งในหยาบและละเอียด กายละเอียด เทพเทวา พรหม ผู้มีสัมมาทิฏฐิ และปกปักรักษาพระพุทธศาสนา อานิสงส์ผลบุญใด อันจะเกิดขึ้นกับกระผม ก็ขอให้ผลบุญนั้นถึงแก่กัลยาณมิตรผู้ฟังทุกท่านณที่นี้ด้วย ให้มีความบริบูรณ์ทั้งอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ และธนสารสมบัติ คิดจะทำกิจสิ่งใด หากเนื่องด้วยจิตอันเป็นกุศลแล้ว ก็ขอให้สำเร็จลุล่วงได้โดยง่าย และสะดวกสบายทุกประการเทอญ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ